สี่จตุรเทพสุดแกร่งแห่งรัปปัปป้าผู้ที่เป็นปราการด่านแรกที่ไปสู้กับมาเอดะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงชิบุยะกันนะครับชิบุยะปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งแสดงโดยอิตาโนะโทโมมิ โดยการปรากฏตัวครั้งแรกนั้นก็กำลังคุยเรื่องที่จะมีเด็กใหม่ย้ายเข้ามาเรียนและชิบุยะก็มีลูกน้องคนสนิทที่ชื่อแดนซ์ปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หกแสดงโดยยากามิคุมิ และเมื่อสี่จตุรเทพเดินผ่านทุกคนก็ต้องหลีกทางให้ซึ่งตอนนั้นทีมฮอร์โมนก็กำลังพูดถึงเกคิคระที่โดนจับไว้ที่สถานกักกันชิบุยะเลยได้หันมามองเลยทำให้ทีมฮอร์โมนหยุดพูดไปในทันที จากนั้นสี่จตุรเทพก็คุยกันว่าถ้าเกคิคระออกมาเมื่อไหร่เราจะไปจัดการพวกยาบาคุเนะกันแต่ซาโดะก็บอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไรให้รอยูโกะกลับมาก่อนโดยชิบุยะจะสวมเสื้อสุกจันสีชมพูลายปลาคาร์ฟทำผมไฮไลท์สีชมพูสวมกระโปรงสั้นถึงต้นขาใส่ต่างหูวงใหญ่สองข้างสวมปลอกขาลายเสือดาวใส่รองเท้าสีชมพูติดพวงกุญแจรูปดาวและสัญลักษณ์ตัวโน้ตของรัปปัปป้าไว้ที่เอวซึ่งก่อนจะสู้เธอจะสวมถุงมือหนังสีชมพูและเธอจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน ส่วนแดนซ์นั้นจะสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีม่วงทับเครื่องแบบของมาจิโจใส่หูฟังสีชมพูและเมื่อเธอทำอะไรไม่ถูกใจชิบุยะเธอจะโดนชิบุยะชกหน้าอยู่เป็นประจำและเมื่อมาเอดะสามารถเอาชนะตัวท็อปของมาจิโจได้หลายคนชิบุยะก็ได้มาบอกพี่น้องซังโชว่าให้ไปจัดการกับมาเอดะเพราะซาโดะสั่งไว้ว่าห้ามไม่ให้ชิบุยะลงมือและชิบุยะก็ได้บอกว่าถ้าทำสำเร็จพี่น้องซังโชจะได้เป็นสมาชิกของรัปปัปป้า จากนั้นต่อมาชิบุยะก็ได้มาบอกซาโดะว่าให้เธอเป็นคนจัดการมาเอดะแต่ซาโดะก็บอกให้รอดูไปก่อนชิบุยะเลยบอกไปว่าไม่ใช่ว่าเธอกลัวมันหรอกนะซาโดะเลยได้ตบหน้าไปหนึ่งทีถ้ายังไม่หุบปากแล้วแกตายแน่วันรุ่งขึ้นชิบุยะก็ได้บุกเข้าไปหาเรื่องมาเอดะโอนิสกะเลยได้เข้ามารับหน้าแทนแต่ก็จำได้ว่าตัวเองเคยเป็นลูกน้องชิบุยะมาก่อนเลยกลัวจนไม่กล้าสู้แต่ชิบุยะก็จำไม่ได้จากนั้นซาโดะก็ได้บอกชิบุยะว่าห้ามยุ่งกับมาเอดะแต่ชิบุยะก็ตอบกลับไปว่าตอนนี้ทุกคนเขาคิดว่ารับปัปป้ากำลังกลัวน่าตลกสิ้นดีซาโดะเลยของขึ้นและได้ไล่ชิบุยะไป จากนั้นชิบุยะที่กำลังหงุดหงิดก็ได้ไล่ซัดคนมั่วซั่วไปหมดและได้มาที่ประจำแต่ก็ได้มาเจอกับแดนซ์ที่กำลังเต้นอยู่ด้วยความรำคาญชิบุยะเลยได้เข้าไปดึงตัวแดนซ์ลงมาจากนั้นเนซุมิก็ได้มาบอกว่าถ้าเรียกมาเอดะมาที่นี่ก็จะไม่มีใครรู้แถมยังไม่เป็นการขัดคำสั่งซาโดะอีกด้วยชิบุยะเลยสั่งให้แดนซ์กับคนอื่นๆไปพาตัวมาเอดะมาแต่ก็ได้จดหมายท้าสู้ของโอนิสกะมาแทนจากนั้นโอนิสกะก็ได้มาหาชิบุยะและทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าไปซัดกันโอนิสกะจะใช้ท่า headbutt ใส่แต่ก็โดนชิบุยะเข่าสวนกลับและได้เตะโอนิสกะปลิวไปโดนโซฟาที่วางไว้ จากนั้นโอนิสกะก็ได้ลุกขึ้น แต่ก็โดนชิบุยะถีบจนร่วงลงไปนอน จากนั้นมาเอดะก็ได้เข้ามาช่วย และได้เข้าไปพยุงโอนิสกะ แต่ชิบุยะก็ดึงตัวมาเอดะไว้ และได้พูดดูถูกความเอาจริงของโอนิสกะ เลยทำให้มาเอดะของขึ้น จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าไปซัดกัน ชิบุยะกำลังจะต่อยมาเอดะ แต่มาเอดะก็ได้ใช้ท่า counter headbutt สวนกลับมาทีเดียวจนเธอร่วงลงไปนอน และในตอนที่มาเอดะจะไปดวลกับซาโดะสี่จตุรเทพก็ได้ยืนรอ และเมื่อมาเอดะเดินขึ้นมา ทุกคนก็ต้องหลีกทางให้ และในวันจบการศึกษา ยูโกะก็จะเดินเข้าไปหามาเอดะ แต่ระหว่างที่เดินอยู่ก็ได้ล้มลง ชิบุยะเลยจะเข้าไปช่วย แต่ซาโดะก็ห้ามไว้ เพราะเป็นความตั้งใจของยูโกะ และในซีซั่นที่สอง หลังจากที่เรียนจบไปแล้ว เธอก็ได้ไปทำงานที่บริษัทไอที แต่หัวหน้าก็พูดจาดูถูกที่เธอจบมาจากโรงเรียนแยงกี้ เธอจึงได้ซัดหัวหน้าจนร่วงลงไปนอน และได้ลาออกมาเรียนต่อที่ยาบาคุเนะ และได้ขึ้นมาชิงตำแหน่งผู้นำจากจังเก้น และได้บอกไปว่าดวงดีอย่างเดียวน่ะ เป็นผู้นำไม่ได้หรอก และเธอก็ได้เป็นหัวหน้าของฮาบุ ซึ่งจังเก้นก็ได้พูดถึงเรื่องที่ชิบุยะแพ้กับมาเอดะ โดยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ชิบุยะเลยได้เข้าไปซัดหน้าจังเก้นหลายหมัด แต่จังเก้นก็ยังพูดต่อว่าแกเอาชนะมาเอดะไม่ได้หรอก เธอจึงได้ headbutt ใส่จังเก้นจนร่วงลงไปนอน ซึ่งแดนซ์ก็ได้ย้ายตามมาด้วยเช่นกัน วันรุ่งขึ้นคาบุกิซิสเตอร์ก็ได้บุกมาที่ยาบาคุเนะ คาบุกิคนพี่ได้เข้ามาคุยกับชิบุยะเรื่องของรัปปัปป้า คาบุกิคนพี่บอกชิบุยะว่าเธอจะไม่แพ้กับคนทรยศและไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิต แต่ชิบุยะก็ตอบกลับไปว่าฉันเอาจริง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเอาจริงกับชีวิต และเรื่องที่จะบดขยี้พวกแก ฉันก็เอาจริง จากนั้นชิบุยะก็กวักมือเรียกให้เข้ามา และทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าไปซัดกัน ชิบุยะสามารถหลบการโจมตีของคาบุกิคนพี่ได้ทั้งหมด และได้ซัดหน้าไปหนึ่งหมัด จากนั้นคาบุกิคนพี่ก็ได้ใช้ท่าฝ่ามือคาบุกิกับชิบุยะ เลยทำให้ชิบุยะถึงกับตัวงอ จากนั้นชิบุยะก็ได้สวนกลับ เธอได้เตะเข้าที่หน้าของคาบุกิคนพี่ และได้ต่อยเข้าที่ท้องไปหนึ่งหมัด จากนั้นก็ได้เตะขาแบบสลับข้าง และได้เตะยอดหน้าปิดฉากไป จากนั้นคาบุกิคนพี่ก็บอกชิบุยะว่าแกเอาชนะมาเอดะไม่ได้หรอก ชิบุยะเลยได้ต่อยเสยคาง จนคาบุกิคนพี่ร่วงลงไปนอน จากนั้นชิบุยะก็ได้นำเด็กยาบาคุเนะออกล่ารองเท้าเด็กมาจิโจ ซึ่งตอนนั้นเนซุมิก็ได้มาหาชิบุยะ แต่เนซุมิก็พูดมากเกินไปหน่อย ชิบุยะเลยจะซัดหน้าเนซุมิ แต่เธอก็รับไว้ได้ และได้บอกว่าถึงจะต่อยเธอไป มาเอดะก็คงไม่รู้สึกอะไร จากนั้นเนซุมิก็ได้บอกให้ชิบุยะต่อยเธอ เพื่อให้เกิดสงครามระหว่างมาจิโจกับยาบาคุเนะ ชิบุยะเลยจัดให้ จากนั้นวันต่อมาเนซุมิก็ได้มาหาชิบุยะ เธอจึงถามเนซุมิว่ามีพวกเราบางคนโดนคนที่ใส่เสื้อไหมพรมสีเหลืองเล่นงานมา มันเป็นใคร แต่เนซุมิก็ตอบกลับมาว่า ฉันไม่ได้รู้จักทุกคนในมาจิโจ จากนั้นเป้าหมายต่อไปของชิบุยะก็คือเกคิคาระ และได้บอกให้แดนซ์เอาจดหมายไปส่งให้เกคิคาระ แต่กาคุรันก็มารับไว้ และได้มาสู้แทน ชิบุยะเลยได้เรียกแดนซ์มาถามว่าทำไมกาคุรันถึงมาแทน แดนซ์เลยบอกไปว่าเธอฝากกาคุรันเอาไปให้เกคิคาระ เลยโดนชิบุยะเตะไปหนึ่งที และได้ชกหน้าไปหนึ่งหมัด เพราะเธอสั่งให้แดนซ์เอาไปให้เกคิคาระด้วยตัวเอง จากนั้นชิบุยะก็บอกกับกาคุรันไปว่าคนที่ฉันอยากสู้ด้วยไม่ใช่แก และได้ส่งพี่น้องซังโชออกมาสู้แทน และในช่วงหัวค่ำเกคิคระก็ได้มาหาแดนซ์และได้ยื่นขนมให้กิน แต่แดนซ์ก็บอกไปว่าฉันกินของเผ็ดไม่ได้ แต่เมื่อเธอได้เห็นสีหน้าเกคิคระ เธอจึงไม่มีทางเลือก จากนั้นเกคิคระก็ได้โทรหาชิบุยะ เธอจึงนัดให้เกคิคระมาเจอกันพรุ่งนี้ และเมื่อเกคิคระถามว่าโกรธหรือเปล่า เธอจึงรีบวางสายไปในทันที และเกคิคระก็ได้ให้ขนมแดนซ์ไปอีกชิ้น และเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นมา เกคิคระก็ได้หายไปแล้ว ต่อมาเกคิคระก็ถูกมิโซะใช้มีดแทงจนต้องเข้าโรงพยาบาล ชิบุยะเลยได้เข้าไปสั่งสอนมิโซะว่าอย่าใช้วิธีลอบกัดแบบนี้ ซึ่งตอนที่ชิบุยะหันหลัง มิโซะก็ได้แกล้งวิ่งเข้าไปแทงชิบุยะ ชิบุยะเลยได้ซัดหน้าไปหนึ่งหมัด แต่มิโซะก็มีความบ้าเลือดเหมือนเกคิคระ เธอเลยไม่ค่อยอยากยุ่งด้วยสักเท่าไหร่ ต่อมาโจโคคุก็ได้มาหาชิบุยะ และได้คุยกันว่าให้โจโคคุไปจัดการกับโอตาเบะ ส่วนมาเอดะเธอจะเป็นคนจัดการเอง จากนั้นชิบุยะก็ได้โทรไปหาโจโคคุ ซึ่งเซนเตอร์ก็ได้มาแทนโอตาเบะ ชิบุยะเลยบอกให้เก็บเซนเตอร์ไปด้วย เพราะเซนเตอร์ก็ขวางหูขวางตาเธอเหมือนกัน ต่อมาชิบุยะก็ได้มาเค้นถามเนซุมิว่าเซนเตอร์เป็นใคร ถ้าเซนเตอร์ยังเข้ามายุ่งอีก เธอจะเป็นคนจัดการเอง จากนั้นชิบุยะก็ได้ไปหานากามาตะเพื่อนจากต่างโรงเรียนเพื่อไปขอกำลังเสริม และหลังจากที่ฮาบุไปเล่นงานเซนเตอร์กับเนซุมิมา ชิบุยะก็ไม่พอใจ เพราะทำนอกเหนือคำสั่งเธอ ซึ่งทุกคนก็เริ่มสงสัยในตัวชิบุยะว่าเธออยู่ฝั่งไหนกันแน่ และชิบุยะก็ได้ซัดทุกคนและได้บอกว่าหนวกหูจริงเว้ย อย่ามาเสอะออกคำสั่งกับฉัน หัวหน้าเหรอ ความเป็นผู้นำเหรอ ไม่มีพวกสวะหรอกเว้ย ซึ่งก็ทำให้ทุกคนไม่พอใจ และได้เดินออกจากห้อง แต่แดนซ์ก็เป็นเพียงคนเดียวที่ยังอยู่กับชิบุยะ จากนั้นเธอก็ได้ไปเยี่ยมเกคิคระ และเธอได้ถอดเข็มกลัดของยาบาคุเนะเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเธอมาในฐานะเพื่อน และเมื่อชิบุยะกลับมา ทุกคนก็ได้ไปขอกำลังเสริมจากโรงเรียนอื่น ซึ่งจะส่งคนมาช่วยถึง สองร้อย คน ซึ่งทุกคนก็ยังสงสัยในตัวชิบุยะว่าเธออยู่ฝั่งไหนกันแน่ แต่เธอก็ได้เอาเข็มกลัดของยาบาคุเนะขึ้นมาติดให้ดู เลยทำให้ทุกคนกลับมาอยู่ข้างเธออีกครั้ง จากนั้นชิบุยะก็ได้อัดคลิปประกาศสงคราม จากนั้นก็ส่งไปให้รับปัปป้า สักพักมาเอดะก็ได้บุกเดี่ยวมาที่ยาบาคุเนะและได้มาเจอกับชิบุยะ ทั้งสองคนกำลังจะสู้กัน แต่แดนซ์ก็ได้เข้ามาบอกว่ามีตำรวจกำลังมาจับมาเอดะ ชิบุยะเลยบอกให้แดนซ์เอาชุดไปให้มาเอดะใส่ เพราะถ้ามาเอดะถูกจับไปตอนนี้ ทั้งสองคนจะไม่ได้สู้กัน และเมื่อถึงเวลาออกรบ ชิบุยะก็ได้นำทัพเด็กยาบาคุเนะไปเจอกับเด็กมาจิโจ ซึ่งก่อนที่มาเอดะจะถูกจับ ชิบุยะก็ได้รู้ว่าเธอไม่สามารถล้มมาเอดะได้ มาเอดะจึงได้มอบเข็มกลัดของมาจิโจให้ และได้ชนหมัดกัน เอาละครับ เรามาพูดถึงสถิติการแพ้ชนะกันเลยดีกว่า ครั้งแรกแพ้ให้กับมาเอดะ โดยการที่ชิบุยะกำลังจะซัดมาเอดะ แต่ก็โดนท่า counter headbutt สวนกลับมาทีเดียว จนเธอร่วงลงไปนอน และก็แพ้ไป ครั้งที่สองเอาชนะโอนิสกะไปได้ โดยการเข่าเข้าที่ท้องของโอนิสกะ และได้เตะจนกระเด็น แต่โอนิสกะก็ยังลุกขึ้นมา ชิบุยะจึงได้ถีบเธอจนร่วงลงไปนอน และเอาชนะไปได้ ซึ่งเธอก็เคยเอาชนะโอนิสกะมาแล้ว แต่เธอก็จำไม่ได้ ครั้งที่สามเอาชนะคาบุกิซิสเตอร์ไปได้ โดยการเตะขาแบบสลับข้าง และได้ต่อยเสยคาง ปิดฉากไป และเอาชนะไปได้ เอาละครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ